ฝรั่งต่างชาติต้องทึ่งเลยนะครับสกายวอล์กเมืองไทย มาเห็นแล้วต้องถ่ายรูปกันเลยนะครับเบิ่ง โอ้โห ชาวอินเดียมาเห็นนะครับ หรือว่าที่บ้านเขาไม่มีแบบนี้นะครับเบิ่ง มองไปนะครับนี่คือไทยแลนด์นะครับ ย่านนี้แน่นอนนะครับประมาณนี้นะครับแต่ละวันครับพี่ๆเบิ่ง สวยสุด สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆ FC บอกกิแหล่ง Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้บอกกิแหล่งอยู่ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับวันนี้ก็จะพาพี่ๆนะครับไปอัปเดตนักท่องเที่ยวบนสกายวอล์กหรือว่าบนสะพานลอยนะครับ ว่าชาวต่างชาติจะชื่นชอบสกายวอล์กสะพานลอยขนาดไหนนะครับวันนี้ต่างชาติจะตกตะลึงไหมนะครับคนไทยสุดยอดไอเดียนะครับทำสกายวอล์กหรือว่าสะพานลอยตรงนั้นให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับ ว้าวแล้วหลายคนก็บ่อยากเชื่อนะครับก็อยากไปเบิ่งไปลุ้นนำกันนะครับว่าจะสวยงามขนาดใดครับไปเบิ่งนำกันนะครับ ช่วงเวลานี้นะครับพี่ๆเวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับก็จะเห็น นักท่องเที่ยวเยอะมากๆครับที่มาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสนะครับเทศกาล คริสต์มาสผ่านไปแล้วแต่ว่านะครับต่างชาติก็ยังสนใจนะครับอีก ไม่กี่วันข้างหน้าก็เขาดาวที่ เขาดาวนะครับโอ้ยมีแต่ว่าเขาดาวพูดผิดนะครับพี่ๆเขาดาวที่เมืองไทยนะครับหลายคนก็ แห่กันมาเริ่มกันมาแล้วนะครับเซตอินที่เมืองไทยนะครับนี่ว่า รอชมเขาดาวหรือว่าจุดพลุนะครับตามสถานที่ต่างๆนะครับ วันนี้สังเกตว่านักท่องเที่ยวที่นี่เยอะจริงๆนะครับพี่ๆเบิ่ง ป๊าด หลั่งไหลกันมาเที่ยวเมืองไทยเยอะแยะมากมายนะครับ ตรงนี้มีรถไฟฟ้าด้วย รถไฟจำลองนะครับไม่ใช่รถไฟฟ้านะครับรถไฟจำลอง เป็นอะไรที่คลาสสิกสวยงามนะครับเบิ่งคนขึ้นไปถ่ายรูป ติงตังติงตังนะครับ มีมังกรยักษ์ให้ชมด้วยนะครับโอ้โหห้างเมืองไทยนะครับ จัดทำสิ่งใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ ป๊าดจะทำถึงมากๆนะครับ คนเยอะแยะมากมายนะครับ มาส่งข้างหน้านำกันนะครับพี่ๆ จุดนี้นะครับกว่าเขาจะเดินไปถึงสะพานลอยว่า เบิ่งครับ ชาวอินโดมาเห็นนะครับสิ่งนี้ที่เมืองไทยนะครับถ่ายรูปยกใหญ่ หรือว่าบ้านเขาไม่มีแบบนี้บ่น้อบ่นอนนะครับเบิ่งฝรั่งก็หลายนะครับ ต่างชาติก็เยอะเบิ่ง ป๊าด สุดยอดมากๆไทยแลนด์ แต่ละวันคนมาเยอะมากๆ
มันน่าจะเธอภูมิอ่อน
ป๊าดแต่ละครับพี่ๆ นักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับหลั่งไหลเข้าไทย มาเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะครับ เยอะจริงๆนะครับเบิ่งถ่ายรูปยกใหญ่ ให้ไปเบิ่งสกายวอล์กนำกันนะครับ ตรงนี้ก็คือยังบ่ทันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เอาไปเบิ่งสกายวอล์กนะครับตรงนี้นะเวทีที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเริ่มแล้วนะครับ เวทียิ่งใหญ่ เบิ่งครับพี่ๆเริ่มตั้งเวทีแล้วกลางถนนเลยนะครับ ต่อไปเขาดาวก็จะปิดถนนตรงนี้นะครับ เริ่มทำแล้วนะครับ เครื่องเสียงมาแล้ว
ขอเสียงคนมีแฟนสองคนหน่อยได้ไหม
แล้วคนโสดนะคนโสดนะ
นี่ก็มีเวทีอีกนะครับ
โอเคไม่ใช่หรอกเพลงต่อไปมันบอกคนโสดนิดหน่อย มันจะมีความเหงาเหงาสร้อยๆนิดๆ
ตัวนี้เป็นเวทีระดับโลกนะครับ
เป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็วครับพี่หวาน
โทษนะฮะถ้าเป็นเพลงเศร้ามันเร็วได้ด้วยเหรอ
เริ่มแล้ว
อ๋อ
กลางวันน่าจะเพิ่นจะทำนะครับตอนนี้เพิ่นบ่ทันทำนะครับ
เพลงต่อไปนะฮะเป็นเพลงของพี่วางเองนะฮะเป็นเพลงชื่อว่าเพลงเวลานั่นเอง
ตัวยิ่งใหญ่จริงๆ
ที่ยัง ไม่ได้อาจจะยังแบบว่าเหงาเหงาสร้อยๆ
นี่แหละครับพี่ๆสิ่งที่เบากิแหลงอยากให้หลายคนได้เห็นนำกันนะครับ สะพานลอยเมืองไทยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับเบิ่ง ว้าแต่เห็นข้างล่างหลุมขึ้นไปแบบนี้แล้วนะครับ ข้างบนว่าเพิ่นจีชื่นชอบขนาดใดนะครับเราไปรับชมกันนะครับ มองไปทางนั้นนะครับพี่ๆเบิ่ง สวยสุดนะครับย่านนี้อลังการมากๆนะครับ สะพานลอยยาวเป็นกิโล ประเทศอื่นอาจจะไม่มีเลยมาถ่ายรูปกันใหญ่ สุดทึ่งจริงๆนะครับ วันนี้เยอะมากๆเบิ่งหลั่งไหลกันขึ้นนะครับ เขาดาวจะขนาดไหนนี่ สำคัญนะครับเป็นบันไดด้วยบันไดเลื่อน
Nhưng mà đội em là được cả dao động của bằng đấy. Ôi, đội em này gọi là bắt trông bằng cái gì là trông bằng cho toàn bộ ấy chứ như rồi. Anh biết không? Này em chỉ bảo là
เห็นบอกแล้วครับพี่ๆ ฝรั่งต่างชาติต้องทึ่งเลยนะครับสกายวอล์กเมืองไทย มาเห็นแล้วต้องถ่ายรูปกันเลยนะครับเบิ่ง โอ้โห ชาวอินเดียมาเห็นนะครับ เรียกว่าที่บ้านเขาไม่มีแบบนี้นะครับเบิ่ง มองไปนะครับนี่คือไทยแลนด์นะครับ ย่านนี้แน่นอนนะครับประมาณนี้นะครับแต่ละวันครับพี่ๆเบิ่ง มาจากประตูน้ำนะครับพี่ๆหลั่งไหลกันมาแบบนี้นะครับมาจากแยกประตูน้ำนะครับ ต่างชาติชื่นชอบจริงๆนะครับสกายวอล์กเมืองไทย ในยามค่ำคืน ไม่ว่าสถานที่ไหนนะครับ คนไทยก็ไม่เคยมองข้ามนะครับมีพนักงานประจำสกายวอล์กเลย สุดยอดมากๆ รถ เรื่องครับ เปิดเลเวล ป้า เดี๋ยวนี่แค่สกายวอล์กนะครับพี่ๆ เพราะว่า เพิ่นมาเห็นความอลังการประเทศไทยนะครับเบิ่งกลางคืน โอ้ โห สุดยอดไอเดียไทยแลนด์ทำถึง เบิ่งครับ พาลูกพาหลานมาถ่ายรูป มองไปนะครับ ก็จะเห็นเวทีระดับโลก บอกนะพี่ๆเวทีมืดๆนะครับเพิ่นบ่ทันเปิด คนหลั่งไหลขึ้น เบิ่ง แต่ละวันแต่ละค่ำคืน การสัญจรเป็นระเบียบแล้วนะครับตรงนี้ แท็กซี่ไม่เข้าไปรบกวนแล้ว แยกช่องแล้ว ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ถ่ายรูปเลยไทยแลนด์ทำถึง เขาดาวนะครับ เต็มเลยสะพานถ้าวันเขาดาว ขนาดไม่ใช่วันเขาดาว หลั่งไหลออกมาจากซื้อสินค้าไทยนะครับ จุดนี้มาเที่ยวเราก็ไปช้อปปิ้งนะครับ ที่บิ๊กซี มามองไปทางนี้ก็จะเห็นนะครับ หลั่งไหลออกมาแต่ห้างเห็นบ่ ป๊าด เป็นสายเป็นสายเป็นสาย สะพานลอยเมืองไทยสุดยอด ยอดจริงๆ ไทยในยามกลางคืนนะครับ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ สวยสุดๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ บ่าวแหล่งก็มาอัปเดตนะครับ ให้พี่ๆได้รับชมนะครับ ก็เห็นได้สกายวอล์กแห่งนี้นะครับ ต่างชาติเดินผ่านแต่ละวันเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่เคยขาดนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแหล่งทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับ พี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับ สนับสนุนบ่าวแหล่งโดยการ โพสต์แชร์ออกไปนะครับพี่ๆ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ